สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Paknarin Diary นะคะ วันนี้นะคะพี่ภัคภูมิใจนำเสนอตัวนี้มากเลยค่ะ นั่นก็คือเซตแต่งหน้าของ Smooto นะคะ ที่พูดว่าเซตเนี่ย เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวกันทั้ง สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นี่ก็คือ บี บี ของเขานะคะ ด้านนี้จะเป็น Smooto Dewy Mix and Matte บี บี Cream ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น Smooto Dewy Mix and Matte บี บี Cream ตัวนี้จะเป็นเนื้อฉ่ำวาวนั่นเอง ทั้ง สองตัวเนี่ยให้ค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สาม บวก แล้วก็ป้องกันทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้าน matte จะสีเข้มหน่อยนะ ด้าน Dewy จะสีออกสว่างหน่อยออกมา ชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะออก matte จริงๆ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเห็นความเล่นไฟตัวนี้จะ dewy มากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ภัคเนี่ยจะทาตัว matte ก่อน แล้ว dewy เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเสริมทับเป็นตัวพวก เน้นความไฮไลท์ของหน้าไหมอืมนะคะ เช็ดก่อน เช็ดก่อน แม่บอกให้เธอเช็ดก่อน <laughs> ดูสีนะ พี่ภัคว่า สีเนี่ยน่าจะทำออกมาแบบเข้าได้เข้ากับหลายสีผิวนะ อันนี้ด้านเจ้าบีบีนี่ก็ปกปิดได้ดีได้ลุคธรรมชาติจริงๆ พี่ภัคว่าให้ความเบาสบายหน้าด้วย ก็ปกปิดจุดด่างดำได้แบบในระดับที่ดีเลยนะ ดูหน้าสองข้างนี้แล้วสีใกล้หน้าพี่ภัคมาก หลังจากนั้นนี่เดี๋ยวเรามาลองตัวหน้าวาวกันดีกว่า เขาก็แบบว่าไม่ได้ทำออกมาวาวมากวาวเหมือนหนังปลาทูอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ภัคจะทาอยู่ตรงบริเวณ โหนกแก้มแล้วกันโหนกแก้มหูมันก็ขึ้นนะเอ๊ะ อ่าขึ้นเหมือนกันนะ อาจจะมองไม่ชัดนะ แล้วก็ ไม่พอหน้าใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวหน้าผากพี่ภัคจะให้เขาว่าอู้เนี่ยดูดิพอแตะลงไปเนี่ย หน้าผากก็วาวเลยนะคะ อันนี้นี่แห้งแล้วพี่ภัคว่าจะไม่เซ็ตแป้งแหละเนาะ โหนี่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 ทาตรงไหนนะไม่เห็นนะแต่ทาตรงดั้งนี่เห็นสันขึ้นมาเลยอ่ะ อืม เฮ้ยได้อยู่เนอะดูหน้าแบบ ดูหน้าก็แบบ วาวดูพุ่งหน่อยๆเนาะ ตัวต่อมานะคะก็คืออายแชโดว์ค่ะ ตัวนี้จะมีสองสีเลยนะ ก็คือดูดิ ลุคใหม่ของเขาก็คือหนึ่งหลอดมีสองสีก็คือให้เลือกใช้เลยว่า matte ด้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ฝั่ง matte จะสี Honey Brown ตัวฝั่งนี้จะเป็นสี Rose Gold นะคะ ฝั่ง matte ฝั่งวาวนะ ตัวนี้จะเป็นฝั่ง matte นะคะ เป็นสี ศูนย์หนึ่ง Honey Brown อันนี้จะเป็นสีโซน shimmer นะคะ จะเป็นสี Rose Gold ซึ่ง อืม ก็ตัวนี้ matte นี่ไม่ได้ออก matte แบบ matte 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 นะคะ ก็ยังมีความแบบฉ่ำๆ matte matte ฉ่ำๆแต่ตัวนี้จะเป็นสีแบบ shimmer อย่างชัดเจน พี่ภัคจะทาตัวนี้ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วเดี๋ยวพี่ภัคจะเล่นตัวนี้เป็นตัว shimmer เนาะ อู้สีฟุ้งมากอ่ะ อืม สีชัดมากเลยอ่ะ ทาตาโดยที่ยังไม่มีคิ้วนี่ก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็เวลาทาที่ตาเนี่ยนะคะทริคของพี่ภัคนะก็คือพี่ภัคจะให้เขาลงมาที่ขอบตาล่างด้วยให้แบบเหมือนตาแบบสีของตามัน connect กันนะคะไม่ให้แบบอู้ข้างบนเลยแล้วก็ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลยนะก็ให้มัน connect กันต่อมาพี่ภัคจะใช้สี Rose Gold นะคะเป็นด้านของตัว shimmer แตะลงไปที่กลางตาเพื่อเล่นแสงหน่อย เล่นไฟขึ้นมานิดนึงจะเห็นว่าสีทางนี้จะแบบพอใส่ shimmer ลงไปด้วยความที่เขามีความสว่างความกระจายแสงอะตามก็จะดู soft ลงมาอีกนิดนึงนะคะแต่ตัวนี้พี่ภัคแนะนำข้อควรระวังคือเกลี่ยเร็วๆนะคะเพราะว่าแห้งไวมากขอไปเสกคิ้วเสกตาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา ลองลิปกัน พี่ภัคไปเสกตาและคิ้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าพอยิ่งเขาอะตัวอายแชโดว์ยิ่งเซ็ตกับตาแล้วนะตัว shimmer จะยิ่งวาวขึ้นมานะคะก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะแต่ออกมาแล้วสวยมากคือแบบ เฮ้ยสีนี้แหละพี่ภัคใช้อยู่แล้วคือสวยมากจริงๆพี่พักพี่ภัคว่าสีตัวเนี้ยสีรอดสีกันตายได้สำหรับทุกสีผิวเลยนะคะมามาลองกันต่อนะคะที่ลิปสติกของเขานะตัวนี้นะคะพี่ภัคได้มาสามซองในสามซองมีทั้งหมดหกสีเดี๋ยวเราจะมา swatch กันตั้งแต่สีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก อันนี้ก็คือพี่ภัคไป swatch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้คือสีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกเนื้อลิปของเขาเนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่สีชัดเกลี่ยง่ายแล้วก็กลบสีปากได้มิดนะคะก็จากที่ swatch ลงบนมือแล้วเนี่ยกำมะหยี่จริงๆค่ะแต่ว่าอาจจะมีติ่งสีศูนย์หกเนี่ยจะเป็นลิปแบบ gloss ฉ่ำๆนะคะเอามาแบบว่าทาทับเวลาที่เราทาปากอีกทีหนึ่งอ่ะเป็นความฉ่ำๆก็คือทั้งห้าตัวเนี่ยกำมะหยี่สีชัดแน่นอนแต่ตัวนี้จะติ่งมาเป็น เนื้อ gloss นะดูที่พี่ภัคทาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาทาสีไหนกันล่ะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาทาแก้มด้วยเดี๋ยวสีพี่ภัคจะใช้ก็คือสีศูนย์ห้า Just Peach กับสีศูนย์หก Dewy Glow นะที่แก้มก็เดี๋ยวใช้ตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ยังมีความ วาวของเจ้าตัว <laughs> บี บี อยู่นะคะพี่ภัคจะทาโอ้นะสีติดติดแก้มดีจังเลยเนี่ยเมื่อกี้แตะนิดเดียวเองนะ ว้าว แก้มมาแล้วแบบโห แก้มมาเท่านี้ก็พี่ภัคว่าโอเคนะบ่มแดดมากเลย แล้วก็จะทาตัวนี้ค่ะ อืม กลิ่นให้หอมเหมือนขนมเค้กเลยอะค่ะ เวลาทาก็ทาออกมานอกริมฝีปากหน่อยนะคะ ปากเราจะได้ตุยๆ สีนี้ดูแบบคุมโทนนะ ดูสุภาพด้วย เดี๋ยวม้วนปากหนึ่งทีค่ะ แล้วก็ทาอีกหนึ่งที ให้สีลิปเขาติดแน่นๆ ลิปเกลี่ยง่ายมาก เนื้อนุ่มมาก เกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่ตกร่องปากด้วยนะคะ ดูเลย สีแบบ อือหือ เดี๋ยวรอให้เขาแบบเซ็ตกับปากอีกทีหนึ่งพี่ภัคจะลองใช้กลอสอันเนี้ย ทับอีกทีหนึ่งวันนี้เราจะออกมาในแนวแบบ ซอฟต์เจอร์ เฮ้ยจะลิปดีจริงๆอ่ะพี่ภัคทาตัวนี้เลยนะ สีศูนย์หก Dewy Glow ก็แต่สีนะ เราดูว่าแบบนี่ออกชมพูอันนี้ออกพีชเลยไม่น่าเข้ากันได้นะ แต่ตัวนี้มันออกแบบโกโกรอ่ะ ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา test กัน ถ้าเขาทำมาในแพ็คเดียวกัน แสดงว่ามันต้องไปด้วยกันได้ดิ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หุยปากฉ่ำเลยอ่ะ เออดี นี่คือแบบ โอ้แม่เจ้า ฉันทาสีนี้ลงไปแล้ว สีนี้ออกมานี่แบบ เนี่ยถ้าทานะ แล้วแบบวันไหนเปรี้ยวๆนะ ถ้าแฟนเห็นไม่ได้ออกจากบ้านแน่ๆเลย ปากนะจูบมากเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห เงามาก วาวมาก ฉ่ำมากค่ะแม่ค่ะ สวยมากอ่ะ อันนี้นะคะก็คือ finish look ของเรา วันนี้นะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย นอกจาก อ่ะโอเค อายไลเนอร์ ปัดมัสคาร่า แล้วก็เขียนคิ้ว นอกนั้นนะคะ พี่ภัคก็ใช้ตัว Be Me Matte เกลี่ยทั่วหน้า แล้วก็ใช้ตัว Dewy เนี่ยทำเป็นไฮไลท์ ตรงดั้งหน้าผาก หน้าแก้ม แล้วก็คางนะคะ แล้วก็ที่ตาก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ และที่ปากและแก้มเราก็ใช้สีศูนย์ห้าและศูนย์หก ซึ่งออกมาแล้วสวยมาก หรือว่า ไม้แขวนมันสวยอยู่แล้วก็ ไม่มั่นใจ กดหนึ่งไม้แขวนสวยอยู่แล้ว กดสองคนสวยอยู่แล้ว <laughs> ก็อะไรก็แล้วแต่ก็คือคนสวยอยู่แล้ว <laughs> ก็ถ้าใครสนใจที่จะซื้อมาใช้นะ แล้วรู้สึกว่า เอ้ยพี่ภัคพี่ภัคโม้เปล่า มันดีจริงหรือเปล่า ก็ไปหาซื้อมาลองใช้ได้นะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แทบจะทุกสาขาทั่วประเทศเลย ทุกตัวนี้ราคาอยู่ที่ซองละ หกสิบเก้า บาททุกตัวเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ พี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไร จะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ อืมโอ๊ย อืมปากสวยอะสวยมาก